สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันเรื่อง <coughs> สามโซนอำมหิตเหมือนเดิมเนาะคราวนี้ ผมจะ ตบให้ท่านผู้ชมดูก่อน นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะครับ อย่างนี้เนาะ อันนี้ผมเอาขาวตั้งนี่ครับ ผมเอาขาวตั้งนี่ผมก็มองออกไปก่อน ผมมองเสร็จปุ๊บผมต้องรู้แล้ว ผมจะแทงขาวไปหาพวกเป้าลูกนี้ต้องอยู่ในโซนที่2ใช่ไหมท่านผู้ชมจะต้องรู้แล้วว่าถ้าแทงออกไป มันต้องอยู่ในโซนที่2ครับ คือ3/4นะ เห็นไหมเราจะต้องรู้นะครับ ผมตั้งมาอีก ตั้งแดงไว้นั่นนะครับ ผมตั้งขาวไว้นี่ผมมองออกไปเสร็จปุ๊บ ผมต้องรู้แล้วอันนี้โซนที่3แน่นอนนะโซนที่3 100%หนาบางท่านผู้ชมต้อง ใช้ประสบการณ์ในการ แทงบ่อยๆเนาะผมรู้แล้วว่าโซนที่3ครับอย่างน้อยคือครึ่งใบครึ่งใบแน่ๆครับ ยังไงก็ต้องครึ่งใบแต่ถ้า บางหรือหนาอยู่ที่เรานะครับผมแทงไปครึ่งใบแต่บางครับ เพราะผมรู้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องใช้ไอโซน3โซนอำมหิตให้คล่องนะครับ ชมพูลูกนี้เนาะผมมองไปก่อนนะครับ ผมดูว่ามันจะอยู่โซนที่2อะเนาะผมเล็งไปที่โซนที่2เลยนะครับ โซนที่1ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ไปโซนที่2นะครับ เราก็เล็งไปโซนที่2คราวนี้ท่านผู้ชมก็ค่อยๆฝึกไปนะครับสมมุติดำเนี่ย ดำนะครับผมวางไว้นี่นะครับ พอผมมองเสร็จปุ๊บเนี่ยผมต้องรู้แล้วว่าโซนเนี้ยโซนที่3ถูกไหมโซนที่3นะครับ ผมก็เล็งไปโซนที่3อาจจะหนาหน่อยนึงนะครับ แต่ต้องเป็นโซนที่3นะครับ <coughs> อันนี้ก็ต้องใช้ให้คล่องนะครับใช้ให้คล่องทุกจุดมุดเหลืองก็ได้เหลืองนะครับเหลืองมองออกไปก่อน มองออกไปขาวหาเหลืองเนาะเราก็ตีไปโซนที่2แต่มันจะบางกว่าถูกไหม มันจะต้องบางกว่าแต่ไม่ถึงโซนที่3นะครับก็แทงที่โซนที่2นะครับ เห็นไหมแต่มันบางกว่านิดนึง คราวนี้ลงไม่ลงก็อยู่ที่เรานะครับเราต้องซ้อมบ่อยๆนะครับ อันนี้สมมติท่านผู้ชมงงว่าไม่มันเหลี่ยมอะไรกันแน่เราก็มองออกได้ครับขาวตรงเหลือง7/8 3/4ประมาณ3/4เนาะ3/4ที่โซนที่ไหนโซนที่2ใช่ไหมแล้วก็เล็งไปโซนที่2ครับ บางนิดนึง โซนที่2แต่บางนิดนึงประมาณนี้เนาะทีนี้ก็ต้องไปฝึกกันแล้วนะครับ สำหรับลูกช็อกเนาะผมตั้งไว้นี่ <coughs> วัดแม่งทุกอย่างอ่ะห่าง4ลูกก่อนแล้ว7 8 3 4 5 8ก็แล้วเหลี่ยมนาฬิกาชี้ไปบ่าย2ก่อนแล้วอ่านแม่งให้หมดรวมๆกันเลยนะครับแล้วก็ลองก้มไปครับพอก้มไปปุ๊บจะรู้ว่ามันอยู่ในโซนที่3ถูกไหม มันอยู่ในโซนที่3แล้วก็แทงโซนที่3ครับลงไม่ลงช่างมันนะครับเราต้องจำให้ได้ว่าบางหรือหนาเท่านั้นเองนะครับ เรารู้แล้วมันอยู่ในโซนที่3แล้วก็แทงครับโซนที่3คืออะไร ครึ่งใบถูกไหม แค่นี้เนาะ น้ำเงินครับน้ำเงินอยู่ในโซนที่อะไรโซนที่1ใช่ไหมแต่บางเราต้องรู้แล้วโซนที่1แต่บางนะ คราวนี้เราจะเริ่มใช้มันคล่องขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้ อะไรวะ3โซนอำมหิตหาอะไรเนี่ย กูก็ตั้งไปเรื่อย <laughs> ชิบหาย ไม่รู้จะตั้งอะไรครับท่านผู้ชมตั้ง3โซนอำมหิต โอ้โหอ่ะ คราวนี้ลองใช้ลูกระยะใกล้ๆ นะครับ ระยะไกลๆเดี๋ยวจะว่ากันอันนี้ลองระยะไกลๆสิ นะว่า เวลาเราแทงอ่ะมันใช้ได้ไหมนะครับก็ลองดูนะครับ3 4แดงก็ลองตบดูนะครับอ้าวลูกแรกนะครับ โซนที่1แต่บางเนาะ โซนที่1แต่บางครับ7/8บางนะครับ อ้าวโซนต่อไปก็มาดูนะครับ ลูกนี้อยู่ในโซนที่3 100%เนาะโซนที่3แน่นอนนะครับแล้วก็แซงโซนที่3ซ้ายขวานิดนึง โอเค ทีนี้เราก็มาดูก่อน โซนอะไรอันนี้ก็โซนที่1ใช่ไหมเราจะมากินดำเราก็ดู เรารู้แล้วว่าโซนมีแค่3โซนนั้นที่เราก็จะสามารถ คัดเหลี่ยมได้ง่ายขึ้นนะครับอ้าวโซนที่1ถูกไหมแต่บางเราแทงไปโซนที่1ครับแต่บาง อันนี้ดำบ้างดำอยู่ในโซนที่อะไรเราก็ก้มไปครับ โซนที่1แต่บางนะเกือบถึงโซนที่2แล้วนะครับแต่เป็นโซนที่1แต่บางนะครับ เบาไปนิดนึงว่ะไม่เป็นไรผมก็ดูครับดู ลูกนี้น่าจะอยู่ที่โซนที่2นะครับเนาะเราก็เล็งไปโซนที่2นะประมาณ3/4อ่ะนะไหม แล้วก็เล็งไป3/4นะครับ ก็มาดูดำอีกงูดำก็ง่ายเลยโซนที่1เนาะแล้วก็เล็งไปโซนที่1ครับแล้วก็แทงสกรูกินหลุมกลาง ไม่ใช่แทงสกรูแทงบีบีพูดผิดนะครับกินหลุมกลางนะครับ ประมาณนี้ไอสัตว์มันไม่ลงไรเว้ย โซน1มันง่ายจะตายมันต้องลงแล้ว <laughs> แทงไปที่บีบีนะครับ B ก็ได้ BB ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเนาะพอโซนที่1นะครับ เอาเราลองมองไปอีกนะครับเรามองเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วไอเฮียนี่โซนที่1นี่หว่าใช่ครับโซนที่1แต่บางนิดนึงนะครับแล้วก็เล็งไปที่โซนที่1เลยครับแล้วก็ให้มันบางนิดนึงนะครับดึงกลับหลังนิดนึงเพื่อกินดำนะครับ ไอ้บันไหลเอ้ยลงจมูก ช่างมัน แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก้มไปอีก โซนที่2ใช่ไหมก้มปุ๊บเห็นเลยเฮ้ยโซนที่2นี่หว่า แทงโซนที่2เลยครับ ลูกนี้ยังไงดีหลุมกลางไหมลองหลุมกลางดูไหมหลุมยาวบ้างไหมลองหลุมยาวก็ได้เนาะหลุมยาวเรามองก่อนนะครับ ฟูใช่ไหมครับ7 8 3 4ลูกนี้ประมาณ3/4นะครับแทงไปเลยครับโซนที่2นะครับ3/4นะครับ โอเคใกล้เคียงใกล้เคียงเนาะเราก็ฝึกนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้เราต้องรู้แล้วโซนที่1นะดึง โซนที่1เราต้องรู้ อ้าวชมพูโซนอะไรโซนที่1อีกนะเราต้องรู้นะ อุ้ยไอสัตว์แปลกไป หัวมันในฝนเลย แปลกเลยเอาละนี่ก็คือการใช้โซนเนาะโซน3โซนนะ แล้วก็สี่เหลี่ยมตบสยบมารวมไปด้วยนะครับท่านผู้ชมก็จะแทงได้ดีขึ้นนะเอาต่อไปเป็นลูกไกลบ้างครับลูกไกล แบบนี้ดีกว่าลูกไกลชมพูเนาะลูกไกลชมพูนะครับ ลูกแดงไกลๆนะครับเวลาผมจะอ่านเหลี่ยมลูกไกลๆนะครับผมก็มองขาวไปตรงแดงเนาะ แล้วผมก็ใช้7/8เป็นหลักก่อนนะครับ โซนที่1 7/8ใช่ไหมโซนที่2 3/4ผมรู้ละลูกนี้อยู่ในโซนที่2นะครับ3/4นะครับแต่ผมจะให้มันบางนิดนึงนะครับ ผมก็แทงไปโซนที่2นะครับแต่มันบางนิดนึง โอ้โหนิดเดียว ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ลองซ้อมบ่อยๆนะครับ พอเราซ้อมบ่อยๆปุ๊บเราจะจำได้ท่านผู้ชมนะคราวนี้มันจะง่ายนะครับโซนที่1ตัดทิ้งครับ มันอยู่ในโซนที่2ที่3ใช่ไหมอยู่ในโซนที่2เราก็บีบเข้าไปได้ละอ่านเหลี่ยมได้ง่ายขึ้นแล้วมันอยู่ในโซนที่2ครับแต่บางนิดนึง มันจะอยู่ในโซนที่2แต่บางนิดนึง เราก็ค่อยๆอ่านไปนะครับถ้าเราค่อยๆจดจำไปว่าระยะบางของมันนะประมาณไหนนะครับ เอานี่บ้างไกลๆนะครับ เรามองขาวไปหาชมพูเราก็ตัดโซนที่1ทิ้งก่อนโซนที่1ไม่ใช่ถูกไหม มันก็เหลือโซนที่2กับ3อันนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์เรานะครับ ผมก็อ่านโซนที่2มาก่อนแต่บางเกือบถึงโซนที่3นะครับเพราะฉะนั้นผมแทงโซนที่2ก่อนเลย แต่บางนะครับ หยุดหน้าครับ หยุดหลังครับ โอเค โอเคนะท่านผู้ชมเห็นแล้วไหม ว่าชมพูนั้นวิ่งไปหาเป้าเลยเพียงแต่ว่าเรานั้นยังไม่คุ้นนะครับว่า บางหรือหนา เพราะนั้นเราจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ให้เจอมุมฉากของเราให้ได้นะครับยืนมองเนี่ยเรารู้เลย โซนที่1ตัดทิ้งนะครับโซนที่2น่าจะใช่อยู่ แต่มันน่าจะบางกว่านั้นผมเลยต้องมองไปที่โซนที่3นะครับลงไม่ลงผมไม่รู้นะแต่ผมเล็งไว้เลยโซนที่3นะครับ ใช้กลางขาวนะใช้ปลายคิ้วเล็งโซนที่3 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้3โซนอำมหิตเนี่ย เราเอามาใช้ควบคู่กับสี่เหลี่ยมตบสยบมารนะครับในระยะไกลๆได้ผลนะ ลงไม่ลงก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับอยู่ที่ประสบการณ์อ่ะลูกนี้ผมตั้งไว้ที่ น้ำเงินเลยดีกว่าอ่ะน้ำเงินนะครับ ผมตั้งไว้ที่น้ำเงินเนาะ ผมเอาขาวไว้นี่นะครับ ผมขาวไว้นี่ ไอ้เหี้ยถ้าผมทำอย่างนี้ ผมต้องทำโซนใหม่นะเนี่ยเอาไม่เป็นไรครับ โซนเลขมันจะกลับหัวกลับหางหน่อยนะเพราะว่าผมต้องกลับหน้ากล้องเอาเนาะ อ่ะผมมองไปก่อนนะลูกนี้ผมตีไปสักประมาณ โซนที่1อะนะแต่ว่าบางเกือบถึงโซนที่2แต่ไม่ใช่ ผมก็นึกอย่างนี้ก่อนเนาะ ว่าโซนที่1เว้ยแต่บางไม่ถึงโซนที่2แน่นอน ผมก็เล็งไปเลยครับโซนที่1แต่บางนะครับ โอ้โหไอสัตว์พงแทงเหี้ยอะไรนะ คราวนี้เอาแดงไว้ตรงน้ำเงินบ้างนะครับ แดงไว้ตรงน้ำเงิน แล้วเราก็มามองเนาะ มามองก่อนนะ อย่ามองด้วยสายตามันหลอกลวงกูจริงๆผมไม่รู้ละผมก็วางก่อนนะครับแล้วผมก็วัดก่อนนะครับลูกแรกฟูเนาะฟูกับ78อยู่ในเส้นเดียวกันเส้นที่2อยู่ที่3/4เพราะฉะนั้น ผมเล็ง3/4โซนที่1ไม่น่าพอแดกต้องเป็นโซนที่2โซนที่2ครับ3/4ผมแทงที่3/4เลยนะ ไอ้ศาสตร์ลงสักทีไอ้เวรลูกมันยากจริง เชื่อไหมช็อตเนี่ยผมแทงไป2ที3ทีไม่ลงแล้วนะเพราะว่า หาเหลี่ยมไม่เจอครับ ก็พยายามที่จะหาเหลี่ยมมันให้เจอเนาะ หลายคนบอกเฮ้ยทำไมแทงลงบ่อยอย่างกูตัดเละเทะ <laughs> กูตัดหมดอะ <laughs> เอาที่มันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ฮาๆไปนะ อ่ะอีกทีหนึ่งเนาะ อีกทีหนึ่งนะครับ ขอขาวตรงแดงก่อนเนาะ ผมก็วัดก่อนครับ ฟู78 78ไม่พอเนาะต้องเป็น34นะครับ มองออกไปโซนที่1ตัดทิ้งผมตัดโซนที่1ทิ้งเลยเนาะไม่น่าพอ โซนที่2นะครับ3/4นะแทงไปที่3/4ลงไม่ลงไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันอยู่ในโซนที่2นะครับ3/4ครับ ว้ายสัตว์หล่อเลยเหี้ย อ่ะผมว่าไปฝึกเอาเนาะ ผมก็ฝีมือมีแค่นี้แหละเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรมากมาย <laughs> เอาเป็นว่าอันไหนดีผมเอามาเปิดเผยหมดอะนะฮะอันไหนที่มันไม่ดี ผมก็ไม่เอามานะครับเอาแต่สิ่งที่ดีมาให้ท่านผู้ชมนะ อ่ะเหลืองเขียวช็อกท่านผู้ชมนะครับเหลืองเขียวช็อกเล็งไปที่เหลือง โซนอะไรเนี่ยนั่นนะมองไปที่โซนอะไร โซนที่1ใช่ไหมแต่บางนิดนึงเราต้องรู้ก่อนนะโซนที่1นะครับ7/8นะครับ แล้วก็เล็งไปเลยครับโซนที่1 โซนที่1ลืมบอกเรื่องเดินตัวนะครับ เมื่อกี้กดด้วย C เนาะ ต่อไปครับลูกนี้ก็เป็นกดที่ A นะครับโซนอะไรลูกนี้มองที่มองดิ มองดิ มันอยู่ในโซนที่3นะครับเห็นไหมโซนที่3นะแต่ไม่ถึง D เนาะ ก็เป็นโซนที่3แต่ไม่ถึง D ไม่ถึงโซนที่3 D นะกดได้ A นะครับ เบาไปนิดหนึ่งไอ้ชิบหายมันช่างมันนะอ่ะ ท่านผู้ชมก็ค่อยๆฝึกไปเนาะค่อยๆฝึกไปนะครับอันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย อันนี้เราตีไปเลยโซนที่3ถูกไหมมันอยู่ในโซนที่3อยู่แล้วเราก็แทงไปโซนที่3เลยครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะใครที่ชอบรายการผมก็อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามไปที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์ซาลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ มันใช้ได้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเพียงแต่เอาไปฝึกซ้อมนะครับให้มันเยอะๆนะครับลูกไกลๆไกลๆเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมองดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันอยู่ในโซนอะไรนะครับโซนที่1ตัดทิ้งเลยถูกไหม ไม่ได้หรอกโซนที่1อ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในโซนที่2กับ3แต่ถ้าเราแทงโซนที่3มันก็ต้องบางกว่าถูกไหมแล้วนั้นเราก็ต้องแทงโซนที่2แหละครับ3/4นะครับ ประมาณเนี้ยใช้โซนเป็นหลักเนาะโซนที่1โซนที่2โซนที่3นะครับ ต่อไปนี้ผมว่าท่านผู้ชมคงจะไม่งงไม่หลง กับเหลี่ยมแล้วเนาะ คือเอาลูกโยนไปปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยนะครับ โยนไปปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยถ้าเราก็ตั้งขาวแบบเนี้ยเราต้องไม่งงนะ เห็นไหมขาวจะตบเหลืองเนี่ย เราต้องรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยโซนที่1ไม่ได้ตัดทิ้ง ใช่ไหมโซนที่1มันไม่ได้หรอกเราต้องไปโซนที่2แล้วถูกไหมถ้าแทงโซนที่3อ่ะก็บางกว่าดิดูแค่นี้ก็รู้เพราะนั้นเราก็ต้องแทงโซนที่2นะครับ ถูกไหมโซนที่2ครับเอ้าเสือกหนาซะงั้น ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกไปนะครับ สำคัญตอนที่จะปล่อยคิวด้วยนะท่านผู้ชม ถ้าเราปล่อยคิวไม่ถูกต้องอ่ะแม่งก็ไม่ลงนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องปล่อยคิวให้ถูกต้องด้วยนะก็คือหยุดหน้า หยุดหลังนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้หยุดที่อะไรเลยนะก็หยุดหน้านะครับแล้วหยุดหลังแทงโซนที่2นะครับแทงโซนที่2นะครับ หยุดหน้าหยุดหลังเนาะ อ้าวเขียวบ้างครับหยุดหน้าหยุดหลังแทงโซนที่3นะโซนที่3นะครับหยุดหน้าครับหยุดหลังครับ โซนที่3ประมาณนี้ ไปฝึกเอานะครับถ้าเป็นลูกเช็ดล่ะลูกเช็ดก็ใช้โซนที่3นะครับแต่ใช้ขอบ อย่าใช้กลางขาวนะครับลูกอย่างลูกเนี้ยเรารู้ละโซนที่3ใช้ขอบขาวนะครับ เห็นไหมอย่าใช้กลางขาวนะครับถ้าเป็นลูกเช็ดอ่ะ ก็ค่อยๆฝึกกันไป นะฮะสำหรับ3โซนอำมหิตเชื่อผมมีประโยชน์มาก มีประโยชน์โคตรๆเลยขอให้ใช้ให้คล่องนะเวลาเจอเหลี่ยมอะไรจะได้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเฮ้ยเหลี่ยมอะไรวะเฮ้ยเหลี่ยมอะไรวะไม่ต้องไปคิดแล้วครับก้มไปเลยครับยืนมองก่อน ยืนมองเสร็จก้มนะครับแล้วก็รู้แล้วโอ้โหเหี้ยลูกนี้อยู่ในโซนที่เกือบ3เว้ยใช่ครับถ้าโซนที่2ไม่ถึงหรอกใช่ไหมก็ต้องโซนที่3โซนที่3ครับ พอเรารู้ เราก็ฝึกไว้บ่อยๆนะครับ ลูกนี้โคตรง่ายเลย1 2ตัดทิ้งหมดอ่ะถูกไหมก็ต้องไปโซนที่3ถูกป่ะแต่ถ้าโซนที่3ถ้าคุณใช้ กลางขาวแทงไม่ลงหรอก มันต้องใช้ขอบครับใช้ขอบขาวแล้วก็แทงโซนที่3ถ้าคุณใช้ กลางขาวแทงมันก็ต้องหนา มันจะหนานะครับ ดูทีนะ ผมแทงเหลืองนะครับถ้าผมใช้กลางขาวแทงผมรู้แล้วโซนที่3ใช่ไหมแต่ผมใช้กลางขาวแทงนะมันก็ต้องหนาสิครับ เห็นไหมมันต้องหนาแน่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าอ่ะโซนที่3ก็จริงแต่เราต้องใช้ขอบขาวนะครับ เราใช้ขอบขาวในการโดนโซนที่3อย่าไปใช้กลางขาวนะมึงมันก็จะหนาเพราะต้องรู้จักใช้มันนะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมสำหรับ3โซนอำมหิต ขอให้ท่านผู้ชมฝึกบ่อยๆนะ ฝึกบ่อยๆนะครับอย่าไป ขี้เกียจอ่ะอีกลูกหนึ่งลูกนี้ ขาวต่ำกว่าชิ่งนะครับนี่ขาวต่ำกว่าชิ่งนะ เหลืองอยู่นี่ท่านผู้ชมเล็งมาก่อน เล็งมาก่อน ท่านผู้ชมจะรู้ว่า <coughs> โซนที่1ไม่ใช่ เพราะมันหักยังไงมันก็ไม่ถึงรูโซนที่1ใช่ไหม โซนที่3ก็ไม่ใช่บางกว่าแน่เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในโซนที่2ครับเล็งไปที่โซนที่2ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต้องอ่านให้เป็นนะครับถ้าอ่านไม่เป็นนี่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชม ลูกเหลืองบ้างนะครับขาวเนี่ย ต่ำกว่าชิ่งนะครับ มองไปครับโซนที่1มันใช่ไหมนะฮะโซนที่1จะตบลงไหมหลุมเนี้ยไม่ลงใช่ไหมง่ายๆก่อนโซนที่1ไม่ลงโซนที่2อะโซนที่2อ่ะโซนที่2เกือบลงเหมือนกันว่ะถ้าแทงโซนที่2ผมว่าเกือบลงนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องบางกว่าครับเล็งโซนที่2แต่บางกว่านิดนึง ถูกไหมเราต้องรู้ก่อน เราต้องเล็งโซนที่2แต่บางกว่านิดนึงพอเราต้องรู้ว่าถ้าแทงโซนที่2มึงไม่ลงหรอก3 4มันต้องค่อยๆเข้าใจไปนะครับ หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ท่านผู้ชมไปนำไปฝึกนะครับแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่าเฮ้ยสนุกมันไม่ได้ยากขนาดนั้น นะมันทุกอย่างไม่เป๊ะหรอกมันอยู่ที่การประเมินนะครับอยู่การประเมินนะครับลูกนี้ผมเล็งไปเลยโซนที่2แต่บางนิดนึง บางกว่าในสัตว์ มันอยู่ที่การประเมินนะท่านผู้ชมลองฝึกเอานะครับเขียวไกลๆฝึกเอานะครับท่านผู้ชมผมก็มันไม่ได้เก่งอะไรแต่ครับผมแค่รู้วิธีนะครับแล้วก็ค่อยๆแทงไปตามนั้นนะครับลงไม่ลงนะอยู่ที่ประสบการณ์เรานะครับ7/8ลงไหมเงี้ยโซนที่1ลงไหมไม่ลงหรอกใช่ไหมก็ต้องโซนที่2ถ้าโซนที่1มันจะไปลงได้ไงอ่ะเพราะว่ามันต้องตรงไปทางนั้นนะถูกไหมแล้วก็คิดง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเราก็อย่าไปหลง ใช่ไหมเนี่ยอย่าไปหลงงงนะเหลืองเนี่ย จะตกเหลืองหลุมมุมไอ้เหี้ยงงเหลี่ยมเหี้ยอะไรวะเหลี่ยมเหี้ยอะไรวะ อ่านก่อนเลย7/8ลงไหมมึงแทง7/8ชาตินี้มันจะลงไหมลูกเนี้ยมันก็ไม่ลงอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแทงโซนที่2โซนที่2 3/4แทงสิมีโอกาสลงไหมโซนที่2อ่ะ เกือบลง ถูกไหมไอ้เหี้ยถ้าโซนที่2น่าเกือบลงว่ะถ้ามึงรู้ว่ามันเกือบลงก็เผื่อบางไปเลย นะครับก็เผื่อบางไปเลยครับเกือบโซนที่3อะไร เพราะเราต้องรู้เราต้องเข้าใจมันก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะ เนาะผมต้องลาไปก่อนละอย่าลืมฝึกบ่อยๆเนาะ3โซนอำมหิตบวกกับสี่เหลี่ยมตบสยบมานะครับแล้วก็วิธีการมองทั้งหมดที่สอนไปนะเอามาซ้อมเยอะๆ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ซ้อมเยอะๆนะครับผมเล่นสนุกไม่เก่งแต่ว่า ผมสอนเก่งนะครับ <laughs> แล้วเจอกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนนะครับบายครับ